สวัสดีค่ะ สวัสดี YouTube ทุกท่านค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ พอดีเจอคำถามในเพจมา ซึ่งเป็นหัวข้อที่เคยคิดว่าจะนำเสนอมาหลายรอบแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสสักทีนะคะ ก็ เลยเอาเมื่อ เห็นมีคนได้ใช้ประโยชน์ก็เลยเอามาตอบคำถาม แล้วก็นำเสนอใน YouTube ไปด้วยเลยนะคะคำถามมีอยู่ว่า ถ้าต้องการดึงข้อมูลล่าสุดที่เราบันทึกไปมาแสดงในฟอร์มอีกครั้งเราจะทำยังไงนะคะ ก็อย่างตัวอย่างนี้นะคะที่ดิฉันปรับเอานะ ปรับเพื่อที่จะแสดงอีกครั้ง ในการลงชื่อนะคะ ในการลงชื่อกันมาทำงานตรงนี้นะ เรามีวันที่มี ID มีเวลาที่บันทึกทำไมต้องใช้เวลาบันทึกเพราะว่าทางหน่วยงานบอกว่า ไม่เอาเวลาจริงนะคะ ต้องการเป็นเวลาที่บันทึกตาม แล้วก็จะรันว่าใครมาเช้า ใครมาเช้า แล้วใครมาสายกว่าไล่ตามลำดับไปนะคะ โดยที่ไม่ได้ยึดจากตัวนี้ไม่ใช่เวลาจริงนะคะ ดังนั้น ตอนที่เราจะบันทึกเวลาเนี่ย เราต้องรู้ว่าคนก่อนหน้าเราน่ะ เขาบันทึกเวลากี่โมง เพื่อที่จะเราไม่ได้ไปลงก่อนเขา เพราะเราเป็นคนที่สอง เป็นคนถัดมาถูกไหม มันก็จะยาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีข้อมูลโชว์ในฟอร์มตรงนี้ว่าคนก่อนหน้าบันทึกเวลากี่โมง เราก็ต้องเปิดย้อนกลับมาดู ย้อนกลับมาดูว่า เอ๊ะ คนนี้บันทึกกี่โมง เสร็จแล้วค่อย ไปบันทึกจริง เพื่อจะให้ผู้ใช้สะดวกขึ้น ก็เลยจะโชว์เวลาคนก่อนหน้าที่บันทึกน่ะ บันทึกกี่โมงนะคะ นั่นก็จะเป็นการดึงเวลาล่าสุดมาแสดงนั่นเองอ่ะคำสั่งที่ฉันจะใช้นะคะ ดิฉันจะใช้ max row แถวที่มีค่ามากที่สุดกับคำสั่ง max มาดูตัวแรกก่อน ตัวแรกนะคะ ดิฉันจะใช้คำสั่ง max row โดยจะสร้าง virtual column ที่ฐานข้อมูล record ที่บันทึกตัวเนี้ย นะคะ เป็นฐานข้อมูล record add virtual column เข้ามา จะตั้งชื่อว่า max row แล้วกันตั้งชื่อว่า max row คำสั่ง max row ตัวอย่างเขาใครเริ่มต้นใหม่นะคะ สามารถไปนั่งอ่าน คำสั่งแต่ละคำสั่งจะได้ปรับประยุกต์ใช้กับงานของเรานะคะ max row อย่างตัวเนี้ย max row คือไปดึงมาจากตาราง product โดย เอาแถวที่มีค่ามากที่สุดในคอลัมน์ discount มาโชว์ นะดึงแถวเนี้ยที่มีค่ามากที่สุดมาโชว์ อันนี้ก็เหมือนกัน max row ในตาราง product โดย ดึง discount มาเขียนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออย่างตัวนี้ max row แถวที่มีค่ามากที่สุดในตาราง student โดยดึงมาจากคอลัมน์ GPA ที่มีค่ามากที่สุด โดยกำหนดให้มีเงื่อนไขว่า class เท่ากับ 2018 นะเขาก็จะดึงค่านี้มาตามที่ฉันเข้าใจนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าแปลภาษาอังกฤษได้เป๊ะขนาดนั้น เอาล่ะ ลองมาประยุกต์ใช้ดู ดิฉันก็จะไป max row ดึงมาจากตาราง record โดยไปอ้างอิงที่คอลัมน์ date time ไปอ้างอิงจากคอลัมน์ date time มาเลย เอาค่าที่มากที่สุดใน date time ปกติ date time มันจะรันเป็นเวลาอยู่แล้วถูกไหม เพราะ date time เราตั้งค่าอัตโนมัติที่เป็น now นะคะ date time ตัวนี้ดิฉันตั้งให้เป็น now คำสั่งเป็น now คือมันจะไล่ไปอยู่แล้ว นี่ date time ตรงนี้มันจะไล่ไปอยู่แล้ว ไล่เรียงลำดับวันที่เดือนปีไปถูกอยู่แล้ว ดังนั้นก็จะยึดมาจากตัวนี้เลย ดึงจากตาราง record โดยอ้างอิงที่คอลัมน์ date time นะคะ ให้ดึงมา ดึงแถวนั้นมา ทีนี้ใน virtual column ตัวเนี้ย มันจะเป็นลักษณะ type ประเภท reference มันจะดึงมาเป็น list นะคะ ดังนั้นเราจะเอาค่าเวลาจริงๆไปใช้ เราก็ต้องอ้างอิง ใช้วิธีการดึงค่าแบบอ้างอิงจาก max row จากคอลัมน์ max row ตัวนี้มานะ ก็เอามาอีกสักหนึ่ง virtual column ก็ได้ เพราะว่าในตารางเราไม่จำเป็นต้องบันทึกเวลาล่าสุดถูกไหม ก็จะใช้ recent time เวลาล่าสุด อ้างอิงมาจากคอลัมน์เมื่อกี้ที่เราสร้างเนาะ virtual column ที่เราสร้างเมื่อกี้ก็คือ max row แล้วก็ไปอ้างอิงมาโดยดึงคอลัมน์ที่มีชื่อ time มาโชว์ time ก็คือเวลาที่เขาบันทึกล่าสุดเมื่อกี้ done done โอเคยังจะไป ux ux แล้วก็พอดีจะให้โชว์ เมื่อกี้ตั้งคอลัมน์ใน list ตรงนี้ต้องให้โชว์คอลัมน์นี้ด้วยคอลัมน์ที่กำหนดเมื่อกี้คือ recent time เนาะเราจะเอาวางไว้ตรงนี้ให้ผู้ใช้สามารถบันทึกเวลาต่อไปได้ง่ายขึ้น โดยดูจาก recent time คนก่อนหน้าคุณบันทึกอะไรทีนี้มาดูซิ มันโชว์จริงหรือเปล่า โอเค อ่ะ เห็นไหม เวลาก่อนหน้าที่บันทึกล่าสุดคือ 3 ทุ่ม 56.40 ย้อนกลับไปดูในชีตของเรามันจริงหรือเปล่า 3 ทุ่ม 56.40 ที่ตาราง record ที่ตาราง record 3 ทุ่ม 56.40 โอเค แสดงว่าอ่านถูกนะคะ นี่คำสั่งแรก max row คำสั่งที่ 2 คุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้คือคำสั่ง max ค่ะ max คือคำสั่งที่มีค่ามากที่สุดนะมากที่สุด โดยดิฉันจะประยุกต์เข้ากับคำสั่ง select max ตัวนี้คือค่าที่มากที่สุดในตาราง product โดยค่าที่มากที่สุดคือค่า price ดึงค่า price ที่มากที่สุดมาแสดงนะคะ ตัวนี้ก็ให้ดึงค่าที่มีค่ามากที่สุดโดยเลือกมาจากตาราง product ในคอลัมน์ price ให้เลือกมาเพื่อแสดง อันนี้ก็จะเช่นเดียวกัน ดิฉันจะไปที่ data แล้วก็ record ตัวเดิมนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วไปต้องย้อนกลับไปดู ใครเริ่มต้นใหม่เลยต้องไปดูคลิปเก่าๆนะเพื่อจะเรียนรู้นะคะ ตัวนี้ก็จะ ตั้งใจมาตอบคำถามเฉยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะใช้คำสั่ง max เนาะ ตั้งชื่อว่า max ไปเลยจะจำได้ max ตัวนี้ฉันจะใช้ max row record เอ้ยไม่ใช่ ใช้คำสั่งนี้ max ค่ะ ใช้คำสั่ง max ประยุกต์ใช้กับคำสั่ง select ค่าที่มีค่า max มากที่สุดโดย select เลือกมาจาก ตาราง record ดึงเอาค่าที่มีค่ามากที่สุดใน time มา โดยมีเงื่อนไขว่า date time date time ของก่อนหน้านั้นน่ะต้องน้อยกว่า date time ปัจจุบันที่จะบันทึกนะคะ เพราะว่าบังคับให้ date time ไล่เรียงลำดับเวลาเลย ต้องทำแบบนี้นะคะ ไม่งั้นมันเวลามันผิด ได้ไหม นี่บันทึกสองรอบ รอบแรก <laughs> ลืมบันทึกเสียง <laughs> แล้ว โน้ตบุ๊กค่อนข้างช้านะคะ ก็ น่าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวคนรอตอบคำถามก็อาจจะจำเป็นต้องด่วนใช้หรือยังไง ก็อยากทำให้อยากช่วยให้มากที่สุดนะคะ โอเค เมื่อกี้ชื่อ Max เนาะเราก็ไปที่ UX ให้ Max มาโชว์หน่อย ที่ฉันทำอย่างนี้เพราะว่าคอลัมน์อื่นๆมันค่อนข้างเยอะแล้วก็ยาวก็เลยอยากให้ดูเฉพาะคอลัมน์ที่ตัวเองอยากจะให้เห็นเท่านั้นนะคะ เมื่อกี้ recent เนาะเราจะเอา max ไปไว้ล่าสุดอีกด้วยmax มาดูซิว่าคำสั่ง2ตัวนี้มันเหมือนกันได้ผลเหมือนกันหรือเปล่านะ โอเคได้ละเห็นไหม recent time กับ max เหมือนกันเลย เอาลองบันทึกดูซิเอาลองบันทึกดูบ้างนะคะ บันทึกดู ฉันจะเอาเวลาจริงตัวนี้แหละไม่ต้องไปแก้ไขอะไรนะคะ เซฟไปเลย เมื่อเซฟไปเมื่อกี้ ค่าก็จะเป็น 4 ทุ่ม 13 นาทีเนาะทีนี้ไปเปิดดูใหม่สิเราจะลงใหม่คนต่อไปจะมาลงละ เมื่อคนต่อไปมาลงเขาก็จะเห็น 4 ทุ่ม 13 นาทีเวลาก่อนหน้านั้นดังนั้นเราก็จะกำหนดเวลาในการบันทึกได้ถูกต้องนะคะ โอเคเนาะนะ คิดว่าน่าจะ ตรงประเด็น กับที่คนถามมานะคะ ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครสามารถบริจาคได้นะ ปุ่ม Super Thanks มีให้นะคะ ให้กำลังใจแม่แมวหน่อยค่ะ ก็วันนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มีปัญหาก็สามารถถามในเพจก็ได้นะคะ เห็นบางคนพยายามติดต่อหลายช่องทาง บางทีดิฉันก็ไม่ค่อยได้อัปเดต แต่ว่าถ้าสามารถช่วยได้ก็ยินดีเต็มใจด้วยค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ